สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นค่ะ เดี๋ยวแพลวจะพาไปดูว่าภายในอุทยานมีอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านตั้งอยู่ที่ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบอร์ติดต่อ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ทางเข้าอุทยานตั้งอยู่ริมถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลจะเจอกับด่านเก็บเงินทางด้านซ้าย ลงรถติดต่อจ่ายเงินค่าเข้ากันก่อนค่ะ อัตราค่าบริการดังนี้ จากด่านเก็บเงินขับต่อเข้าไปด้านในประมาณ สี่ กิโลเมตรจะถึงอุทยาน หลังจากขับเข้ามาถึงตัวอุทยานแล้วนะคะ ด้านขวามือตรงนี้จะมีที่จอดรถบริการหนึ่งจุด และเป็นที่ตั้งของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวติดต่อสอบถามข้อมูล และขอปั๊มตราประทับอุทยานได้ค่ะ ด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางด้านขวาจะมีห้องน้ำบริการ และด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวทางด้านซ้ายจะมีร้านค้าสวัสดิการ ขายพวกเครื่องดื่มไอติมกาแฟค่ะ พนักงานต้อนรับน่ารักมากๆค่ะ จากตรงศูนย์บริการเราขับต่อเข้าไปด้านในกันค่ะ ขับเข้ามานิดนึงซ้ายมือจะเป็นที่ทำการอุทยาน สำหรับคนที่จะติดต่อเกี่ยวกับบ้านพักและกางเต็นท์ ให้เข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ด้านในก่อนค่ะ ด้านหน้ามีปลั๊กไฟให้บริการเพื่อชาร์จอุปกรณ์ต่างๆด้วยค่ะ ถัดมาจะเจอกับสามแยก ซ้ายมือจะมีที่จอดรถบริการอีกหนึ่งจุด สำหรับคนที่กางเต็นท์นอนบ้านพักหรือมาท่องเที่ยว ก็ให้ขับเข้าไปทางด้านขวาค่ะ ขวามือตรงนี้มีที่จอดรถจักรยานยนต์บริการค่ะ ลานกางเต็นท์ที่หนึ่งบริเวณลานเสาธงค่ะ วิวด้านหน้าลานกางเต็นท์ที่หนึ่งบริเวณเสาธงค่ะ ส่วนตรงนี้คือลานกางเต็นท์ที่สองค่ะ ตรงข้ามลานกางเต็นท์ที่หนึ่งและสองจะมีห้องน้ำบริการค่ะ มีอยู่ด้วยกันหกอาคารแต่ละอาคารแยกชายและหญิง มีถังขยะและที่ล้างภาชนะอยู่ตรงหน้าทางเข้าห้องน้ำ และติดกับห้องน้ำจะมีลานกางเต็นท์อีกหนึ่งจุด ลานกางเต็นท์ที่สามค่ะ ตรงลานนี้จะมีพื้นที่สำหรับประกอบอาหารบริการ ทุกลานจะห้ามนำรถทุกชนิดลงจอดในลานค่ะ ติดกับลานกางเต็นท์ที่สามจะมีทางเข้าบ้านพัก เลี้ยวเข้ามาไม่ไกลจะเจอทางแยก ตรงไปจะเป็นทางเข้าบ้านพัก สามศูนย์หนึ่งถึงสามศูนย์ห้า และบ้านตาดฟ้า ทางซ้ายจะเป็นทางเข้าบ้านพัก สองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์ห้า และบ้านตาดร้อง เดี๋ยวตอนนี้พาตรงเข้าไปดูบ้านโซนด้านในกันก่อนค่ะ บ้านผาม่าน สามศูนย์หนึ่งถึงสามศูนย์ห้า พักได้สองคน ราคา สามร้อย บาท ไม่มีห้องน้ำในตัว ผาม่าน สามศูนย์หนึ่ง หรือภูตาหลอ ผาม่าน สามศูนย์สอง หรือผาแดง ผาม่าน สามศูนย์สาม หรือพานทอง ผาม่าน สามศูนย์สี่ หรือเหล็กไหล บ้านตาดฟ้าพักได้สองคน ราคา ห้าร้อย บาท มีห้องน้ำในตัว ผาม่าน สามศูนย์ห้า หรือตาดใหญ่ ห้องน้ำรวมสำหรับบ้านผาม่าน สามศูนย์หนึ่งถึงสามศูนย์ห้า ทางเข้าอยู่ระหว่างบ้านผาม่าน สามศูนย์สอง และ สามศูนย์สาม ตรงกลางจะมีสะพานข้ามเชื่อมไปบ้าน สองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์ห้า ด้วยค่ะ ด้านล่างสะพานจะเป็นทางน้ำไหลที่มาจากน้ำตกพลาญเงิน บ้านผาม่าน สองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์ห้า พักได้สองคน ราคา สี่ร้อย บาท ไม่มีห้องน้ำในตัว บ้านตาดร้อง พักได้สองคน ราคา ห้าร้อย บาท มีห้องน้ำในตัว ผาม่าน สองศูนย์หนึ่ง พญานาคราช ผาม่าน สองศูนย์สอง ผาพวง ผาม่าน สองศูนย์สาม ลายแทง ผาม่าน สองศูนย์สี่ เกล็ดแก้ว ผาม่าน สองศูนย์ห้า เทพนิมิตร ห้องน้ำรวมสำหรับบ้านผาม่าน สองศูนย์หนึ่งถึงสองศูนย์ห้า กลับมาตรงถนนหลักติดกับลานกางเต็นท์ค่ะ ตรงมุมนี้จะมีบ้านพักบริการอีกหนึ่งหลัง คือบ้านผาม่าน หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือภูผาสาม ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำพักได้ หก คน ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ที่อุทยานยังมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกสองจุด คือน้ำตกพานทองและถ้ำพญานาคราช ในส่วนของน้ำตกพานทองสามารถเข้าเที่ยวชมได้ด้วยตนเอง ในส่วนของถ้ำพญานาคราชต้องมีเจ้าหน้าที่นำทาง สำหรับคนที่สนใจต้องโทรจองหรือจองล่วงหน้าผ่านเพจไม่น้อยกว่าหนึ่งวัน โดยจะมีรอบเที่ยวชมถ้ำวันละสองรอบ คือรอบเช้า เก้าโมงครึ่ง และรอบบ่าย บ่ายโมงครึ่ง จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อรอบ ค่าบริการเที่ยวชมถ้ำผู้ใหญ่คนละ หนึ่งร้อย บาท เด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปีคนละ ห้าสิบ บาท สมาชิกไม่ถึง หก คนเหมา หกร้อย บาท แต่ช่วงนี้ถ้ำปิดการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบ กันยายนนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเบอร์ที่แพรวแจ้งต้นคลิปค่ะ จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ